เนี่ยพี่จอยคอมอ่ะพอบวกเซตใหญ่มันเป็นแบบเนี้ยมันชอบค้างอ่ะเออ
เอ๊ะ ระวังระวัง
มาละ
แตกกูได้ กูได้เฮียชุดเดียวไอสัตว์กูบอกเลย กูได้เฮีย
ลบได้ไหม
กูได้เฮีย
ไป ไปไป ไอ้ที่ สร้างไหม ไอ้ดิไอ้ไป
เก็บได้
ทุกเม็ดไอ้ดิ หมื่นหมื่นแดงทุกเม็ด เอาเอาหมื่นดิ
เหมือนแดง
แตกกูได้
ไหนวะมือมีตัวนึง
หมื่นตัวนึง
แล้วมาแล้ว
ไอ้นี่นี่นี่ห้องมาได้แดง ตายโดนโดนมาตรงตรงชั้นสอง ชั้นสองอุ้ยอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดน อุ้ย แตกหนึ่ง
เลยดิแตกของตรงเม็ดตรงเม็ดตรงเม็ดเลยจอด
แตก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 
ยี่ปิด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 แล้วเอ้าเออไม่
ตาย
เฮ้ยเขาตัวไรเดอร์
จอดแตกจะแตกไปจอดจะ
โอ้
ปิดแล้ว
มันเก็บตัวไปเฮีย
เฮ้ยมันตกเฮ้ยมันตกเว้ยเอ้ย
จอดไปยัดยัดยัดฟองฟองยัดฟองครับ
กูกูกูไม่ได้เหี้ยอะไรเลยอ่ะ
ยัดฟองครับ
ไก่ได้ตัวไรเดอร์
ไก่ได้ตัวเฮียกูได้หัวปืน เฮ้ย แล้วเดี๋ยวจะแตก
ติดโล ติดโล
แตกไอ้สัตว์ชุดเดียวกูได้ไอ้นี่ชุดเดียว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 เหี้ยมัน
ใครใครดู
ครึ่งสนามอ่ะ
ร้อยไป ไอ้นี่มาหมื่นแดงหมื่นแดงมา แตก เดียวเฮียแค่นั้นแหละ โอ้โห เอามือแดงดิเฮ้ยไอ้นี่จะตายไอ้นี่จะตาย เอา แตกชุดเดียว เดียว เดียวบอกแล้วกูตัด